สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมถึงสิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะอาจารย์ขอขอบคุณทุกการติดตามทุก subscribe และแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะเราเริ่มต้นที่ ดวงคนมีคู่หรือคนที่สถานะ ความรักไม่ชัดเจนนะ โอเคเรามาลุ้นกันได้เลยค่ะพลังงานไพ่บอกเรื่องราวอะไรกับ ชาวมังกรบ้างนะคะไพ่ขึ้น Victory นะคะ Six of Wands นะคะ เป็นภาพ คนขี่ม้าซึ่งเป็นม้าสีขาวที่มีการตกแต่งประดับประดานะคะถือไม้เท้า เป็นลักษณะ ดวงไฟที่อยู่ไม้เท้าอ่ะมันคือพลังงาน พลังงานแห่งความสำเร็จความมั่นคงในเรื่องหน้าที่การงานการเรียนถ้าใครอยู่ในวัยเรียน ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตามไพ่ใบนี้ มันยังมีพลังงานของการเติบโตไปได้เรื่อยๆท่านยังมี power มีอำนาจ ในการที่จะ ทำอะไรตามเป้าหมายของตัวเองได้สำเร็จนะคะ เพราะว่าปลายไม้เท้าเป็นลักษณะเหมือน ดวงดาวนะคะที่อาจารย์มองเห็นนะ ถ้าเป็นความรักอาจจะมองคิดถึงคนเก่าก็ได้นะคะ Six of Wands เป็นเรื่องเก่าๆอืมใช่เลยค่ะ Six of Pentacles นะหมายเลขหก หกเหรียญหกไม้นะคะเป็นเรื่องราวสิ่งเก่าๆอยู่ในความคิดความรู้สึกของชาวมังกรอยู่นะคะมีความรู้สึกแบบ เจ็บปวดทรมานใจ สามดาบอาจจะเจอปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าความสัมพันธ์ที่มันเพิกเฉยนิ่งเฉย ต่อกันทั้งๆที่ หัวใจอาจจะ ยังรักกันอยู่นะอาจารย์มองทั้ง คุณและเขาอะนะชาวมังกรยังมีความรู้สึก คิดถึงห่วงหาอาทรกันอยู่เพราะขยายด้วยไพ่สี่เหรียญมันเป็นพลังงานของ ความรู้สึกแบบอยากกอดอยากทนุถนอมอยู่แต่ด้วย ปัญหาระหว่างคุณกับเขาน่าจะเป็นเรื่องของมือที่สามและ มือที่สามนั้นน่ะ นะคะดูดีๆนะมันอาจจะเป็นได้ทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาที่เคลียร์ไม่จบหรือเปล่า ถ้าเป็นฝั่งมังกรเคลียร์ไม่จบคนคนเนี้ยที่เข้า เข้ามาในชีวิตคุณนะตอนเนี้ยเขาก็รู้สึกไม่สบายใจ เขารักคุณแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะ เหมือนกับพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้หรือมองมุมกลับคุณก็เหมือนกันถ้าคนคนนั้นเขายังมีสัมพันธ์เดิม ต่อให้รักคุณก็ไม่กล้าที่จะ เคลื่อนไหวหรือการขยับความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ได้นั่นเอง นะคะ มันสามารถกลับกันได้เหมือนกันนะคะโอเคอาจารย์ขอดูพลังงานของคนนั้น ที่คุณคุยอยู่ พลังงานของเขาเป็นยังไง เขาพยายามที่จะแก้ปัญหาน่าจะเป็นเขาค่อนข้างสูงแล้วค่ะเจ็ดไม้เท้าเป็นภาพคนกำลังเดินข้ามสะพาน ซึ่งต้องใช้ความระมัดระวังความรอบคอบอย่างมากนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะต้อง เอ่อพยายามแก้ไขปัญหาแล้วก็ ใช้ความ ไพ่เก้าถ้วยอลุ่มอร่วยก็ได้นะกับ สิ่งที่เกิดขึ้น นะคะเพื่อที่จะสิบเหรียญ ได้ครองรักกับคุณเขาจะต้องแก้ปัญหาตัวเขาเองให้ได้นะคะเพราะ เป้าหมาย <coughs> อาจารย์มองว่าเป้าหมายน่ะเขาอยากมั่นหมายแต่งงานกับคุณเพราะคุณคือคนที่เขาเลือกแล้วนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเก่าๆที่ผ่านมาในชีวิตเขาทุกคน อาจารย์มองว่าเส้นทางรักของใครหลายๆคนแหละมันไม่ได้แปลว่า อืมมันจะสักเซสทันทีประสบความสำเร็จ นะคะมันต้องผ่านวิบากกรรมกันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน <coughs> อ่า หน้าไพ่นะคะเพราะฉะนั้นจึงมุมมองว่าตัวเขาคนนี้กำลังเคลียร์ปัญหาสิ่งเก่าๆซึ่งมันจบไปแล้วแหละแต่มันอาจจะจบไม่สนิทจบไม่ขาดที่เขาจะต้องทำให้มันชัดเจนเพื่อที่ เอ่อจะเริ่มผูกพันกับคุณแบบอืมเขาเรียกว่าสังคมยอมรับทุกคนยอมรับนั่นเองเขาไม่อยากให้คุณต้อง ไม่สบายใจหรือเสียหน้าก็ได้นะ ต้องการให้คุณภาคภูมิใจนั่นเองนะคะและยังไงอีกเนี่ยค่ะเขาจะรักและมั่นคงกับคุณค่ะ อ่า Queen of Pentacles นะคะความมั่นคง การวาดรูปเหรียญเป็นรูปดาวอะนะคะเหมือนเขาก็ยังอยากที่จะ พยายามอะทำให้ความรัก ระหว่างคุณกับเขาอะมันมีความเติบโตนะคะพลังงานสีทองนะคะถ้ามองมันดวงดาวที่เต็มท้องฟ้าอยู่ด้วย นะดวงดาวเป็นลักษณะเหมือนแสงสว่างอยู่แล้วใช่ไหม คนคนนี้จึงพยายามที่จะ ทำให้มันชัดเจนและมีเป้าหมายที่แน่นอน นะคะ Page of Swords ไม่ให้อะไรที่มันต้องค้างคาในใจไม่ว่าจะ ของคุณหรือของเขาเองก็ตามนะคะเพราะฉะนั้น เขาจะต้องพยายาม อย่างมากที่จะได้ครอบครองคุณด้วยนะ เพราะว่าถ้าเขาจัดการไม่ได้เขาก็อาจจะต้องเสียคุณไป นะคะอาจารย์มองว่า ชาวมังกรก็ไม่น่าที่จะแบบอืม เนี่ยไพ่ ประจำราศีคุณด้วย คุณจะเพิกเฉยคุณจะนิ่งคุณจะไม่สานสัมพันธ์ต่อ ถ้าความรักยังเป็นประเด็นนั่นเองนะคะอาจารย์ขอดูไพ่ สรุปความสัมพันธ์ที่ <coughs> เป็นประเด็นอยู่เนี่ย มันจะยังไงต่อนะคะ สรุปความสัมพันธ์ค่ะเป็นไพ่ King of Wands Seven of Cups Eight of Cups Seven of Pentacles Page of Cups พลังงานไพ่ก็น่าจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นเลยนะคะเพราะราชาไม้อะภาพคนคนนี้นั่งแบบสง่าผ่าเผยแบบ มั่นอกมั่นใจนั่งบัลลังก์เนี่ยมันคือความมั่นคงและการเติบโตนะคะ มีตะเกียงวางอยู่มันคือแสงสว่างที่เขาพร้อมที่จะจุดมันขึ้นมาได้ทุกเมื่อ นะคะเพราะมันอยู่ข้างๆเขานี่เองเพราะฉะนั้น คนคนนี้จึงจะทำทุกอย่างเพื่อคุณนะคะเจ็ดถ้วยความฝัน ระหว่างคุณกับเขาต้องสานต่อให้มันเกิดขึ้นแปดถ้วยเขาก็ต้อง move on จากสิ่งที่ เอ่อ มันควรจะจบอ่ะมันต้องจบนั่นแหละค่ะไพ่จะบอกงั้นและเขาก็จบได้จริงๆเพราะเป็นไพ่ move on แล้ว move on เพื่อเดินหาความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณนะคะ เราจะเห็นข้างหน้าเนี่ย เป็นรูปดวงอาทิตย์แต่ อาจารย์มองมันอาจจะเป็น ยาม ยามเย็นก็ได้นะไม่น่าจะใช่ยามรุ่งอรุณก็ได้เนาะ อ่าถึงยังไงมันก็เป็นแสง สุดท้ายที่กำลังลับขอบฟ้าไปแต่เขาก็ยังสามารถที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าประคับประคองความสัมพันธ์ก่อนที่ตะวันจะลาลับฟ้าก็ได้ เพื่อที่จะให้มันเกิดความชัดเจนเจ็ด เจ็ดเหรียญเนี่ยคือความมั่นคงแล้วนะคะ เป็นมูลค่าที่เยอะที่เขาจะสร้างมันเป็นภาพคนกำลังเหมือนเข็นรถ ขนดินขนปูนอะไรก็ว่าไปมันคือการทำงานนั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าแปลความรักมันก็คือการ พยายามทุ่มเทในความรักครั้งนี้กับคุณให้มัน ให้มันเห็นเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน Page of Cups เป็นคนดื่มด่ำกับความสุขนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ยังมองว่า ไพ่อนาคตความรักของพวกคุณน่ะจะเติมเต็มความรักให้กันและกันแบบมีความสุข นะคะนี่คือสิ่งที่เขาจะทำและมันก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะโอเค เรามา ดูไพ่สรุป นะคะไพ่สรุปบอกว่ายังไง ค่ะมาดูไพ่สรุปกันนะคะไพ่จะสรุป เรื่องราว ว่าอย่างไรไพ่ออราเคิลนะ อืมเหมือนกับไพ่บอกว่าอยากถูกมองเห็น นะ ระหว่างความรัก คุณกับเขาก็คือ ให้มันเห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นความจริงขึ้นมา เอ่อต้องการ อิสระนะคะที่จริงไพ่เนี่ยมันเหมือนนก เกาะอยู่บน กิ่งไม้อะไรสักอย่างนะคะเหมือนโดดเดี่ยวนะคะเพราะฉะนั้นไพ่อาจจะสื่อว่าเราต้องเข้าใจคนคนหนึ่งที่เขาต้องการ ความรักความอบอุ่นความใกล้ชิดไม่ใช่ปล่อยปละละเลยความรู้สึกของอีกฝ่ายนะเพราะเขาก็อยาก อยากถูกมองเห็นหมายถึงอยากมีค่าในสายตาของคุณหรือคุณก็อยากมีค่าในสายตาของเขานั่นแหละค่ะไพ่เขาน่าจะบอกประมาณนั้น นะคะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องพยายามที่จะรักษานะคะ ความสุขอันนี้ไว้อยู่ในอุ้งมือนะคะอาจารย์จะแปลจากหน้าไพ่ไม่ได้แปลจากข้อความไพ่เนาะ โอเคนะคะและอีกอย่างไพ่ก็จะบอกว่า อย่าไปโทษใคร นะคะทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเขาผิดพลาดหรือเราผิดพลาดแต่แค่จะต้อง รับฟังนะคะและเห็นอกเห็นใจกันนะคะอีกใบค่ะ แล้วก็ทำอะไรก็ตามมันจะต้องคิดถึงตัวเองด้วยนะคะไพ่บอกว่า ตามใจตัวเองลักษณะเหมือนคนกำลังทานไอศครีมแบบมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เรามีความรู้สึกว่าเราทำแล้วเรา มีความสุข ก็ให้ทำและเต็มที่กับมันเพราะว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่จะเดือดร้อนใครนั่นเองนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องต้องเหนื่อยล้าหรือเหน็ดเหนื่อยจนเกินไปนะคะต้องรู้จัก หาเรื่อง ผ่อนคลายหาความสุขใส่ตัวเองนะคะ ความรักก็เหมือนกันนะคะ อืมไพ่จะบอกว่าถ้าเรารักหรือชอบพอใคร ทำตามหัวใจที่ตัวเองเรียกร้องอย่าไปปิดกั้นความคิด ความต้องการความปรารถนาของตัวเองค่ะ เปิดความต้องการของตัวเองได้เลยนะคะ โอเคเรามาดูข้อความจากเขาผ่านไพ่ Romance Angel ค่ะ เออเขาบอกว่า เอ่อ it's time to disconnect from the world retreat เขาอยากอยู่กับคุณสองต่อสอง อือหือไพ่สวยงามค่ะ express your love อืมเขาอยากเจอคุณเขารักคุณมากนะ อะไรที่เป็นประเด็นปัญหาระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเขาจะต้อง เหมือนกับเคลียร์ นะคะเคลียร์มันออกไปอะไรก็ตามที่เป็นสัญญาณเตือนว่าอีกฝ่ายไม่ชอบคุณไม่ชอบอย่างเงี้ย นะ เขาจะบอกว่าเขาปฏิบัติเพื่อคุณได้อาจารย์แปลเพราะเป็นภาพคนนั่งคุกเข่าอาจจะนั่งคุกเข่าขอความรักก็ได้ New Love นะคะ ขอพลังงานอีกสองใบจากเขาโอ้โหเขาจะพาคุณไปเที่ยว เอ่อรอบโลกก็ได้เนาะไปฮันนีมูนที่ไหนก็ได้ที่พวกคุณมีความสุขด้วยกันนะคะ Heart to Heart Conversation พูดภาษาหัวใจพูดภาษารักด้วยกันนั่นเองนะคะ โอเคต่อด้วยดวงคนโสดนะคะพลังงานดวงคนโสดนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอไพ่นำดวงสักสามใบ สำหรับคนโสดชาวมังกรนะ ชาวมังกรปักนี้คุณได้ไพ่อะไรคนโสดนะคะ คุณได้ไพ่ สวยงามเลยค่ะ ขึ้นข้อความว่าวาจานะคะ อืมวาจามันก็เหมือน กริยามารยาทนะคำพูดการแสดงออกนะคะซึ่งภาพเป็นผู้หญิงสวยถือช่อดอกไม้นะคือความสุขการแสดงออกที่ อ่อนหวานนุ่มนวลของคนโสดเป็นที่ตรึงตาตรึงใจของคน ได้เลยนะคะโอ้โหทรัพย์สิน เงินทองโอ้โห ร่ำรวยละค่ะปักนี้เนาะคนโสดนะ อ่าอีกใบบอกว่าค้นหานะคะ เอ่อไพ่น่าจะบอกว่าคน คนโสดอ่ะมีเกณฑ์โชคลาภก้อนใหญ่ๆได้แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะแสวงหาความรู้อะไรใหม่ๆเพื่อพัฒนาตัวเองให้ตัวเองดูเด่นดูดี ในสังคมและเป็นที่ยอมรับหรือถ้าเป็นความรัก คุณจะเจอใครที่ถูกใจและเป็นคนสวยคนหล่อเป็นคนมีฐานะ ที่จะมาเคียงข้างเป็นคู่คุณนั่นเองนะคะโอเคเราต่อด้วยไพ่ทาโร่นะ พลังงานไพ่ทาโร่ค่ะ อืมมีเกณฑ์เจอชาวต่างชาติก็ได้นะ Emperor ค่ะหรือคนที่จะเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นชาวราศีเมษ หรือมีอาชีพเป็นทหารตำรวจนะ อ่า เป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ไพ่วันนี้เป็นไพ่ใหญ่มากนะคะคนโสดจะเจอแบบนั้นเลยเจอเพราะการเดินทางหรือเจอเพราะเรื่องการคอนแทคเรื่องงาน เขาหน้าตาดีหล่อเหลาเลยนะคะ อืม ผิว ผิวสองสีไปถึงขาวนะคะไม่ดำนะคะหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็เจอผู้หญิง สวยมีเสน่ห์เก่ง เก่งเหมือนผู้ชายเลยบอกเลยนะคะมีความสามารถมากๆนะคะ Temperance นะคะเนี่ยเห็นไหมเป็นผู้หญิงสวยมีเสน่ห์หรือถ้า ผู้หญิงก็เจอผู้ชายดูดีมากๆเออนะคะหรือจะเป็นชาวราศีธนูก็ได้ที่จะเข้ามานะคะ เอ่อไพ่ราชาดาบและยังอาจจะเป็นชาวธาตุลม ธาตุลมก็มีตุลกุมเมถุนได้ด้วยนะอืม โอ้โหพลังงานความเป็นคู่ขึ้นมาเลยค่ะราชาดาบ ราชินีดาบนะคะโอเคเลยค่ะคนโสดคุณเจอคนถูกใจแน่นอนเพราะคนนี้จะเป็นคนที่หนึ่งแหละขยันทำมาหากินเป็นคนที่ วางตัวดีถ้าผู้หญิงคุณจะเจอผู้ชายที่ดูแบบ ดูมีเสน่ห์ลึกลับดูน่าค้นหา ดูเท่แบบ smart และเป็นคนที่ไม่ค่อยจะ อืมไม่ค่อยแสดงออกมากนะเป็นคนเงียบเงียบขรึมขรึมอะไรประมาณนั้นน่ะ นะคะหรือถ้าคุณผู้ชายคุณก็เจอผู้หญิงคล้ายๆกันเหมือนกันเธอไม่พูดเยอะนะแต่เธอทำงานเก่งเธอสวยเธอมีเสน่ห์ นะคะประมาณนั้นเลยอ่ะขอเปิดเพิ่มนะ โอ้โหรวยมากค่ะ ราชาเหรียญเป็นคนรวยเป็นคนมีชื่อเสียงจริงๆมีโอกาสที่จะเป็นคู่ที่แบบ เอ่อหกดาบเป็นคนที่เคย เขาเรียกเป็นคู่ในอดีตชาติก็แล้วกันนะ แบบนั้นนะสูงมากนะคะเป็นคนที่อืม เขาเรียกว่า ต้องยังไงต้องกลับมาเจอกันถ้าพูดเว่อร์ๆนั่นแหละคนในอดีตชาติกลับมาเจอกันครั้งนี้แล้วเหมือนกับว่ามัน มา เอ่อปะทะที่หัวใจคุณเนี่ยดูลูกธนูมันพุ่งเข้าเป้าเลย นะคะพอคุณเจอคนนี้คุณจะรู้สึก หัวใจคุณเต้นไม่เป็นจังหวะก็ได้นะมันไปกระตุ้นคุณอย่างมากเลยมัน เนี่ยค่ะมันเหมือนทำให้คุณแบบ เอ่อห้าดาบพลังงานห้าดาบน้ำที่มันลาดลงมาเราจะรู้สึกพลังงานเนี่ยมันมากระตุ้นความรู้สึกเราแบบ ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แหละใช่อะไรประมาณนี้เกิดขึ้นนะ อ่ะโอเคแล้วจะมีโอกาสสมหวังและพัฒนาเป็นความรักได้ไหม เพราะดูแล้ว perfect นะคนที่เข้ามาโอเคขออีกสักห้าใบ นะคะ อัศวินเหรียญเขาเป็นคนหาเงินเก่งโอ้โหร่ำรวยจริงราชาเหรียญ The Sun นะอัศวินเหรียญเจ็ดเหรียญโอ Emperor เงี้ยไม่ธรรมดานะ อ่าแปดถ้วยนะคะไพ่พลังงานใบนี้ อาจจะมองว่าเป็นคนที่ คนละจังหวัดคนละประเทศเนี่ยเป็นเรื่องของระยะทางเหมือนกันแต่นั่นแหละ มีไพ่เก้าเหรียญและขยายด้วยหนึ่งดาบเนี่ยแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันแต่ไม่ใช่เป็นประเด็นปัญหา คุณมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์และ เปิดใจเป็นความรักนะคะเปิดใจบอกรักกันได้ อาจารย์มองเป็นแบบนั้นเลยเพราะหนึ่งเหรียญเนี่ยนะคะมันคือ ความสำเร็จการเริ่มต้นที่ดี และคนนี้เป็นคู่อาจารย์จะมองว่าเป็นคู่ฟ้าประทานเข้ามาให้กับคนโสดจริงๆนะคะ เนี่ยคุณลอง เอ่อเขาเรียกว่าดึงดูดพลังความโชคดีในเรื่องของการเงินความรักได้เลยนะคะชาวมังกร เอ่อแค่เราคิด เขาเรียกจินตนาการเนี่ย พลังจิตมีจริงเนี่ยมันจะเกิดได้จริงและคนนี้จะเข้ามาหาคุณภายในเร็วๆนี้แหละค่ะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ